สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวอยู่กันที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับเคลิ้มจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกในอำเภอชะอำครับไปครับไปดูหน้าร้านกันครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะครับโหลมพัดเย็นสบายมากครับเอ่อชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
อ่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกครับพี่
อ๋ออยู่ในชะอำนะ
เดินทางครับ
ที่ขาย ขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่มาขี่เล่พี่ขี่มาเรื่อยครับ
อ๋อนี่ก็อยู่ทางเข้าตลาด
ครับทางครับ
พี่พี่จะมาจอดตรงนี้ประมาณกี่โมงฮะ
ช่วงเที่ยงหาบ่ายครับครับ
ช่วงเที่ยงเที่ยงนะโอเคครับ สั่งกันยัง
อ่ะสั่งแล้วค่ะ
สั่งแล้ว
เย็นตาโฟต้มยำ
ผมเอา
รสเด็ด
ครับ
ผมเอาบะหมี่ต้มยำ
ได้
แล้วก็ เอ่อบะหมี่แห้ง
ได้ครับ
โอเคครับนี่ครับ อืม นี่ครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกใน อำเภอชะอำนะครับ ก็มีบะหมี่เกี๊ยวน้ำใสน้ำตกเย็นตาโฟต้มยำเกาเหลามีหมดครับ แล้วนี่ครับขาดไม่ได้ครับแคบหมูแล้วก็ เอ่อไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ลืม
แล้วทอดครับพี่
เกี๊ยวทอด
ครับผม
<laughs> นี่ครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก็นี่ครับเครื่องปรุงนี่ครับไฮไลท์เลยครับนี่ นี่ครับอือนี่ทีเด็ดเลยครับ
เอาครับ
นี่ครับทีเด็ดเลยครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็นั่งกินหลังร้านลมพัดเย็นสบายครับก็อยู่ทางเข้าตลาดสดชะอำนะครับ
เหมือนกันนะครับ
อ่า
นี่ครับได้แล้วครับน้ำตกไม่ผัก
เย็นตาโฟใช่ไหมคะ เย็นตาโฟขอเส้นใหญ่
นี่ของลูกสาว
ได้ครับ
นี่นี่อะไรนะ
เส้นใหญ่เย็นตาโฟ
อือหือ
อ่าดูดิ
นี่โหน่าทาน
น่ากินมาก
โค้งนั่นน่ะเครื่องปรุง
แต่ว่าต้องกิน
นี่ครับต้มยำเย็นตาโฟนะครับ
ใช่
อืมเครื่องแน่นๆเลยครับ
แอน
อืม น้ำซุปข้นๆเลยครับโอ้
โอ้โหก็ต้องปรุงกันเลยนะของเราอะ
เย็นเย็นตาโฟต้มยำนะ
ครับผม
อืมเด็ดเลยครับ
โอ้ย
นี่อะไร
เอาบะหมี่น้ำตกครับ
บะบะหมี่น้ำตกไม่ใส่ผักกี่ชามมาเนี้ย
ใช่ ชามเดียวพอ
นี่
<laughs> นี่ชิมนะ
โหลมลมพัดเย็นสบายมาก
ใช่ใช่
ลมพัดเย็นมากเลย
อืม
อืม
เด็ดดวง
เอาให้มันเค้กก่อน
อืม
อืม อร่อยอะ
คือ
อืมนี่ครับ
ถ้ากินบอกบอกมันต้องอย่างนี้
นี่ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆมันต้องอย่างนี้ครับ
มันต้องกินอย่างนี้ค่ะทุกคน
นี่ครับ signature เลยครับ
นี่เห็นไหม
โอ้แล้วลมพัดเย็นสบายมาก
ใช่โหโคตรชิลเลยยิ่งกว่าแอร์ร้อยตัวอีกอะ
อืม <laughs>
โอ
อ่ะโอ้ไม่ต้องปรุงเลยนะ
้ ไม่ปรุง
นี่ครับไม่ต้องปรุงเลยครับ
ไม่ปรุงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขอ test น้ำก่อนนะคะ
อืม
ลองชิมก่อน ชิมแล้ว บอกแล้วไม่ต้องปรุงอ่ะ
เข้มข้น
โหมันแซ่บ แซ่บอ่ะ
อืมนี่ครับเครื่องแน่นๆเลยครับ
อืมขออีกที
โอ้นี่ครับนั่งกินกันสบายใจเลยครับลมพัดเย็นสบายครับ นี่บะหมี่ต้มยำครับได้แล้วครับ อืมขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับ อืมบะหมี่นี่ครับต่อด้วยบะหมี่แห้งครับอืม ครับโรยด้วยถั่วอืมเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ โหน่าทานมากครับ นี่ครับของเคิร์มได้แล้วครับบะหมี่แห้งนะครับโอ้โหโรยด้วยพริกเผาครับ
ไหนขอดูหน่อย
อื
โอ้ย
ม
ไหนชิมชิม
อืม อืม ดูดูเส้นดิ
โอ้ยคำเดียวเลยเหรอ
เอาเลยแหละ
อ่ะ
มาครับ อืม ครับหมู อืม อืม อร่อยมากเส้นนุ่มมาก อืม
ฟินมาก ดูท่านั่ง
นี่ครับต่อด้วยบะหมี่ต้มยำน้ำนะครับดูครับเครื่องแน่นๆเลยครับ
โอ้ย
มีตับ มีแคบหมูมีลูกชิ้นให้ ใส่ถั่วครับ นี่ปรุงแค่ใส่น้ำพริกเผามานิดเดียวครับ อืม น้ำซุปเข้มข้นมากครับ อืม ถึงเครื่องครับไม่ต้องปรุงก็อร่อยครับ อืม
เยี่ยม
อร่อยจริง
ฟินนะ
อืม ตับ อร่อยเด็ดดวงครับ นี่ครับ เคิร์มกินไปสองชามแล้วนะครับโอ้อร่อยเด็ดดวงครับต้องต่ออีกชามหนึ่งครับเป็นชามที่สาม
ครับ ครับ
ก็คือบะหมี่ต้มยำเย็นตาโฟแห้งนะครับ
ครับผม
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ผม ขายได้สามสี่เดือนพี่แต่ว่าที่แรกตั้งร้านอยู่กับพี่ชายตรงบ่อแขมครับแล้วก็เพิ่งแยกออกมา
อ๋อ อ๋อ โอ้
ใช่ไหม
โหน้ำซุปกลมกล่อมครับไม่ต้องไม่ต้องปรุงเลยนะไม่ต้องปรุงก็อร่อยเลย <laughs> นี่ครับ
ครับ ครับพี่ ครับผมก่อนแม่แม่จะไปขายสิบกว่าปีที่แล้วแกก็เลิกไปนานแล้วครับ
อ๋อได้ คือได้สูตรมาจากแม่
ใช่ครับผม
นี่นะครับ แสดงว่าอายุไม่เท่าไหร่เนี่ยผมว่าดูแล้ว
ผมยี่สิบสามครับพี่ครับผม
ยี่สิบสามเองไหมโอ้โหนี่นะครับวัยรุ่นหรือว่าวัยรุ่นทำกิน <laughs> ใครผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับน้องก็ขายอยู่ทางเข้า
ครับผม
ตลาดสดชะอำครับ
ครับผม
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงครับ
ครับ
เที่ยงถึงกี่โมงครับพี่
เอ่อประมาณบ่ายสามหมดพี่ไปเรื่อยขี่ไปเรื่อยจนถึงหน้าตลาดครับ
อ๋อ อ๋อขี่ไปเรื่อยครับ
ตรงหน้าเซเว่นครับผม
นี่ครับแวะจอดกันได้ครับนี่ครับจอดเรียกกันได้เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูป๊อกป๊อกในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ นี่ครับ โอ้เย็นตาโฟแห้งครับเครื่องแน่นๆเลยครับดูครับ นี่ครับขาดไม่ได้ครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนี่ต้องคู่กับกากหมูจริงๆครับ
ครับผม
นี่ได้แล้วครับขอบคุณครับไม่ต้องปรุงครับอร่อยจริงๆครับ
ครับผม
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยครับ นี่ครับชามที่สามของเคิร์มครับ เอ่อบะหมี่แห้งเย็นตาโฟนะครับต้มยำเย็นตาโฟครับดูเครื่องครับ
โอ้ อันนี้คือต้มยำเย็นตาโฟเหรอ
โอ้ ใช่ครับ อืม
ว้าว
เคิร์มบอกเลย ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆที่นี่ไม่ต้องปรุงครับ ถึงเครื่องจริงๆนะดูครับคำใหญ่ๆเลยครับ อืม
จริงๆเรานั่ง
อืม อืม อืม
วันนี้กินไปกี่ชาม โอ้โห
อร่อย นี่ครับบะหมี่ป๊อกป๊อกที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับอร่อยเด็ดดวงครับวันนี้เดี๋ยวฝากร้านไว้ด้วยครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ